ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไงลูก ทิกเกอร์มีอะไรจะพูดเหรอ ฮะว่าไงนะไม่ได้ยินเลย
ก็รักป๊าป๊า
รักกับป๊าเหรอครับรักแค่ไหนอะครับ
ก็รักที่สุดในปัตตภี
โอ้โหใหญ่ที่สุดในปัตตภีเลยเหรอ ป๊าป๊าก็รักทิกเกอร์นะครับ
0เลข0อยู่ไหน0 0 8 9 9อ่ะรับแล้วพ่อรับแล้ว
พ่อ Happy Birthday กับหนู
รักพ่อยังไง
หนูรักพ่อมาก
จริงหรือเปล่าพ่อที่สุดเลย
หนูรักพ่อที่สุดเลย
ไหนจุ๊บกันสิจุ๊บปาก
นี่พ่อกูแล้ว
เราพูดมา
ไอ้นี่ออกไปดิพ่อ
ขอเงินพ่อเออกูขอเงินพ่อกูโทรไปกูขอเงินพ่อ
เห็นไหม พ่อไม่รับ
โทรไปหาเจ๊
แล้วพ่อจะเห็นหน้าผมป่ะ Hello Daddy เนี่ยงงงละสิ สวัสดีมาริโอผู้สายครับ มาริโอผู้สายครับ งงอะดิงงอะดิใคร
นี่บิลลี่ครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บมาริโอผู้สายไม่ต้องตกใจวางเลยที่โคตรโหดพ่อกูอะ
ใคร
ฮัลโหล พ่อได้ยินก็บิวนะบิว เออขับรถอยู่กะ เออ ไปตรวจมาเป็นจะได้พ่อง อ๋อบ่มีอย่างมันก็ อ๋อ โอเคโอเคอีน่า จ้ะ
ฮัลโหลもしもし
はい。
えちゃんえちゃん。
あ？
エリちゃんえちゃん。
どうしたの？
うん、お父さん、例えばえちゃん、お父さんの日一緒なんか映画見る行く？
わかんないけど、明日また行くでしょ、学校。
例えば一緒映画行く。
เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านแล้วอยู่สยาม
รีบมารีบมาแค่นี้
ยังไม่แค่นี้ดิป๊าป๊าคุยก่อน
รักพ่อนะ ขอบคุณนะพ่อที่เลี้ยงหนูมาทั้งสองคน อย่าร้องไห้นะพ่อ
ป๋านัดนะ ไปดูหนังกันวันพ่อ
จากกี่โมง
น่าจะค่ำๆอ่ะ
หมายว่าจะโอนตังไปให้อยู่ ค่าหอเดี๋ยวว่า
ไปดูไหมเนี่ย
เออได้
โอเค
เลี้ยงเหรอ
เลี้ยง
พ่อเลี้ยงพ่อไป ได้ได้
รักป่านะ
โมงแล้วบอกป่า เออจ้าจ้า
ฮัลโหลป๊าป๊า
จ้าลูก
ว่าป๊าป๊าทำงานเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมก็เหนื่อยลูกมีอะไรอ่ะ
เปล่า หนูรักป๊านะ
จ้า ป๊าก็รักหนูลูก
หนูไม่รู้หนูจะทำอะไรให้ป๊าวันพ่อเนี่ย
ก็ไม่ต้องทำอะไรลูกหนูตั้งใจเรียนเนี่ยลูกให้เป็นคนดีแค่นั้นเองป๊าก็พอแล้ว
รู้สึกสงสาร
ไม่ต้องคิดมากลูก นะ
ที่ตอนหนูเห็นป้าขายของวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ หนูสงสารป้ามากเลย
เหรอ ก็นั่นแหละถึงตั้งบอกให้ตั้งใจเรียนไงลูกเพราะเราไม่ได้ฐานะดีเหมือนคนอื่นเขา
หนูสงสารป้าหนูอยากเรียนให้จบๆจะได้หาเงินให้ป้าใช้อ่ะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกลูกหนูเอาเลี้ยงเอาตัวรอดได้ป้าก็ดีใจแล้ว
หนูรักป้านะ
เหนื่อย จ้าจ้า
ใกล้วันพ่อแล้ว
แม่ก็ต้องไหว้พ่อแกไงซื้อกาแฟให้
หนูจะโทรมาบอกว่าไม่มีพ่อแล้วแต่ว่าหนูยังคิดถึงพ่ออยู่
แม่ต้องไหว้แกอยู่แล้ว
ถึงพ่อไม่อยู่หนูก็รักแม่นะ หนูก็รักพ่อเหมือนกัน
แม่รู้
พ่อไม่อยู่ก็หลายปีแล้ว
หนูก็รักแม่รักพ่อแม่เตรียมชงกาแฟให้ซื้อขนมเปี๊ยะให้ไงลูกพรุ่งนี้วันที่ 5แม่ทำแทนแกทุกปีอะลูก
รู้แล้วหนูก็ ไปทำบุญให้พ่อแหละ
ฮัลโหล
ไทย
อากงหลีนะ อากง จะวันพ่อแล้วอ่ะอากง ฮัลโหล บอกหลีรักอากงนะอากงเลี้ยงหลีมาเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยรักอากงที่สุดนะจ๊ะ
ฮัลโหลแม่คุยกับพ่อหน่อยดิ
เอาพ่อ
ทำไม
ฮัลโหล
ทำไม
คิดถึง
พูดอะไรก็พูดเข้าพ่อจะรีบทำงาน
ใกล้วันพ่อแล้วไม่ได้กลับบ้านก็อยากจะบอกรักพ่อนะ
มึงทำตัวดีๆก็พอแล้ว
ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อมีให้ที่พ่อให้มาตลอด
อยากบอกว่ารักพ่อมากๆนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
เออรักมึงก็ทำตัวดีๆเขา
เออนุชเหรอ ป้าป้านะ
ฮัลโหลป้าว่าไง
มีเวลาคุยเปล่าลูกเขาบอกให้คุณลูกพาลูกมาคุยโทรหาพ่อก็เลยกลับกันบอกพ่อโทรหาลูกได้ไหมก็แค่นี้ แต่ป้าป้ารักมึงนะ
เออหนูก็รักป้าค่ะ